เมื่อวันนี้เป็น bad day ของคุณและเพื่อน
Last player standing.
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ทัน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  เฮ้ยมันเก็บเอ็ดเลยเหรอ
A.
อุ้ยทัน
โหดไป
วางแถบ
Up and away. Somebody's there.
โอ้โดนแฟด โอ้โห โอ้โหโดนทุกอย่างจริงว่ะ
หลังมาอีก
โอ้
ตาย
โอ้หันมาโดนแฟดดิ โอ้
Joke's over! You're dead!
Sunset เป็นของคุณว่ะ โอ้เขาคมยังไง
กูจะได้อยู่แล้วไม่มี timing
อุ้ยเซ
วันไอโซสโม
ไหนอะ
แต่มึงบอก
โอ้มันให้กูคมเกิน โอ้
เฮ้ยมันยิงทะลุกูตาย
Last player standing.
What the fuck
Spike down mid.
โอ้ยอยู่ดักอะไรตรงนี้กันเยอะแยะ
Attackers win.
เชียร์กูไม่ไหวแล้ว
ที่กูไม่เล่นแล้ว